สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาวินฟาร์มครับผม คลิปนี้พี่น้อง สิพาพี่น้องมาปั่นข้าวครับ มาปั่นข้าวพี่น้องนี่ กำลังจัดสถานที่แล้ว รอตั้งแต่จัดสถานที่แล้วก็รอตั้งแต่ปั่นข้าวโพดแล้วก็จะยาว ข้าวปีนี้ถือว่าโอเคอยู่ ได้ 3,000 ตอก ที่สี่เที่ยวบ่ ขี่แท็กไปคนเนาะ โอเค พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยครับผม ไป จัดยังเรียบร้อยแล้วพี่น้อง จัดตั้งแต่ ไป คือเมื่อวานนี้นะ หลังจากปั่นไปได้ประมาณแถวหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ต่อครับ มื้อนี้น่าจะเอามันเสร็จนะ เพราะมันเสร็จอยู่ดอกพี่น้อง นี่อันที่เหลือครับพี่น้อง ตอนนี้ 9 โมง เพิ่งออกมาเก็บยางเพิ่งเสร็จ นี่ ข้างใน แล้วบรรยากาศครับพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววินขอตัวปั่นก่อนครับ เดี๋ยวไปแล้วครับผม เดี๋ยวจะให้เมียถ่ายเป็นระยะระยะให้เบิ่งครับผม นี่พี่น้อง พักยกก่อนครับผม พักยก นี่ละเขา ลุ้นกันพี่น้องว่ามันจะได้จักกระสอบ กองเฟือง กองเฟืองใหญ่เลย เหลือแค่นี้พี่น้อง นี่ สองแถว สองเลียน หน่อยหนึ่ง ประมาณ 300 400 มัดนี่ละมั้ง นี่เขา กองเขาถือว่าใหญ่อยู่ กองเขาเนาะ นี่พี่น้อง พักยก แล้วรอบสุดท้ายพี่น้อง เอารอบสุดท้ายนะ นี่ก็คือวิถีอีสานบ้านเฮาครับ วิถีชาวบ้านนะ ในบ้านดงมอน บ้านดงมอนเขาเจ้าจะปั่นเอาประมาณนี้ครับ ถ้าอยู่บ้านบ่าววินนี่มันจะมีเป็นรถไถ เอ้ย มันเป็นรถปั่น มันเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีเม็ดออกมาคนตรงเลยนะ เป็นรถปั่นเนาะ แต่นี่เพิ่นใช้รถไถปั่น ปั่นเองเนาะ ก็บ่ได้เสียเงิน อันที่พี่น้องเห็นนี่คือของนาลุงนะ เพิ่นใส่รถเกี่ยวนี่ เพิ่นก็เลยมาตากนะ อันนี้เป็นวิธี เขาเรียกว่าวิธีสมัยก่อนกับปัจจุบันผสมผสานกันเนาะ ทันสมัยกับโบราณเนาะ โบราณนี่อาจจะเป็นคือของบ่าววินนี่ แต่ของป้าที่เพิ่นตากนี่ก็คือ อันนี้ทันสมัย ใช้รถเกี่ยวนะ เกี่ยว แต่ว่ามันต้องเสียเวลาในการตาก หลายแดดแหน่จักหน่อย นี่พี่น้อง บรรยากาศหน้ามองครับ กลายเป็นตอเฟืองทุ่งนาสีน้ำตาลแล้วพี่น้อง เปลี่ยนจากสีทองไปเป็นสีน้ำตาลละ ผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวนะพี่น้อง เบิดเลย ข้าวเบิดละ บ่มีข้าวแล้ว เนี่ยคือ รอบ วันนี้ก็รอบสุดท้ายพี่น้อง สิปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็พุ้นละ ตาก ไอ้กอกพุ้นละ อาจจะเป็นมื้ออื่นพุ้นละพี่น้อง มากอก โอเคพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววินขอตัวปั่นก่อนครับผม ปั่นเสร็จแล้วจะมากอก <laughs> กองเฟืองกองใหญ่เลย ไปลุ้นกันว่ามันสิได้หลายปานใดพี่น้อง กองข้าว ได้กี่ถุงแล้ว 10 แล้วบ่ <laughs> โอเคพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววินขอตัวกรอกข้าวกันครับผม โอเคพี่น้อง รอบแรกครับผม 30 ถุง 30 ถุง อันนี้เขาปลูกแล้ว เอาไว้ก่อน บรรทุกไป รอบละ 30 สามเที่ยวเนาะ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายเก็บตกเอา เอาด้วยอีแต๊ก รอบสุดท้ายด้วยอีแต๊กเอาก็ได้ ถ้าเบิ่งก่อน ถ้าเบิ่งก่อน <laughs> อันได้ตัวร้อยก็ โอ้ สาธุแล้ว โอเคพี่น้อง ไป ขนขึ้นเล้าครับผม เที่ยวแรกครับผม พักมา 30 ขึ้นเล้า ขึ้นเล้า อันนี้เล้าข้าวเก่าพี่น้อง เขามาเอาของข้างในเนาะ เดี๋ยวบ่าววินขอตัวเอาข้าวขึ้นเล้าก่อนครับผม โอเคพี่น้อง สรุปแล้วนะ ได้ 85 ถุงพี่น้อง รวมละ กรอกเรียบร้อยแล้วครับ ผลผลิตของปีนี้ถือว่าโอเค ถือว่าได้หลายเนาะ ปีแรกที่แยกออกมาเฮ็ดเอง คันรวมกันของป้าแล้วมันจะได้ประมาณ ของป้าได้ 77 ก็จะได้ประมาณ 160 162 บ่ ประมาณ 162 สอบ ปีที่แล้วมันได้แค่ 120 สอบเองพี่น้อง เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนพี่น้อง แล้วก็จะขนของขึ้นแล้วก็จะกลับแล้วครับ พ้อกันตอนขนของ เอ้ย ขนข้าวขึ้นรถพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววินขอตัวกินข้าวก่อนครับผม โอเคพี่น้อง เสร็จแล้วครับผม ข้าวปีนี้ได้ 85 ถุงครับ สรุปแล้ว เสร็จแล้วครับ เอาข้าวขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว เตรียมจะกลับ ลานเดินเก็บเรียบร้อยแล้ว เบิ่งกองข้าวพี่น้อง โอเคพี่น้อง คลิปนี้บ่าววินก็ขอตัวลาก่อนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขนข้าวกลับบ้านครับผม ปั่นแล้วก็ขนข้าวออกไป ได้ผลงานของปีนี้ก็คือ 85 ถุง ถือว่าหลายที่สุดในประวัติการณ์พี่น้อง โอเคพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าววินขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ